แต่โรคจิต
โรคจิตไง
โอ้อยู่มาตั้งแต่เด็กรู้ เวลาใครชมไม่ชอบนะ
เออเหรอ
ชอบให้คนด่า
จริงนี่
เวลาด่าพูดใจดีทันทีเลย
พี่ไม่เชื่อ
จริงๆไอ้ยัน
ถูกใจจริงๆเลย
เฮ้ย เฮ้ย
หนูไม่ถามก่อนนะ
ไอ้เหยิน
เหยินเนี่ย มาด่าทำไมเนี่ย
ด่าปุ๊บต้องได้เงินไงครับนะฮะ
มันด่าไปบางคนถึงให้ได้
ไอ้ยัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฉียบ
อยากได้ตังค์ใช่ไหมล่ะ
อยากครับนะ
มีข้อแม้ ไอ้ดม
เฉียบเฉียบแม่ รู้นิสัยเหมือนกันอยู่กันได้ไง
ได้ไงวะเฮ้ยเจ๋งว่ะ
ต้องอย่างนี้เข้าใจไหม ไอ้ดม
ไอ้ เฉียบมาไอ้ยัน
เอาไป ไอ้ดม
โอ้ย นี่ไอ้ยัน
เอาไปเลย
เฉียบ
ให้หมดเลยไม่ต้องเรียกแล้ว